Bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้ Français très facile avec KruPat เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับ EP 62 นะคะ EP 62 ยังเป็น EP เดิมที่ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ที่คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องของ verbe être verbe être et verbe avoir นะคะ ก็คือเป็นอยู่คือกับมีนะคะ เรามาต่อกันนะคะว่า ครูแพทย์จะไม่ทวนเรื่องเดิมนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะทำไป EP ที่แล้วนะคะ เรามาเฉลยแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ ได้ทำกันบ้างไหมคะ เรามาเฉลยกันดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ Exercice ที่1นะคะ Complète les tableaux de conjugaison เรามาเติมคำในช่องว่างของการผัน verbe ให้ถูกต้องนะคะ อันแรกจะเป็น verbe être verbe être คืออะไรบ้างนะคะ ก็จะมี je suis tu es il elle on นี่ผันเหมือนกันนะคะ แต่ไม่อยากจะให้อ่านเป็น il elle on แล้วก็ต่อด้วย a อย่างนี้ไม่เอานะคะ ให้อ่านทีละตัวดีกว่านะคะ จะเป็น il est elle est on est อย่าลืมการเชื่อมเสียงนะคะ ต่อไปก็จะเป็น nous nous sommes vous êtes il กับ elle s ก็จะเหมือนกันนะคะ ils sont elles sont ต่อไป verbe avoir นะคะ verbe avoir มีนะคะ je ก็ลดรูปเป็น j'ai tu as il elle on เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น il a elle a on a nous nous avons vous avez il elle s ก็จะเป็น ils ont elles ont นะคะ Exercice ที่2นะคะ จะเป็นเรื่องของ complète les phrases suivantes avec le verbe être นะคะ ก็จะคือ complète เติมคำในประโยค suivant suivant แปลว่าต่อไปนี้นะคะ ในประโยคต่อไปนี้ avec แปลว่าด้วยนะคะ ด้วยก็คือให้เติมคำในประโยคต่อไปนี้ด้วย verbe être นะคะ มาทำกันเลยนะคะ Tu เป็นอะไรนะคะ Tu es professeur จำได้ใช่ไหมคะ การออกเสียงในภาษาฝรั่งเศสก็คือ เราจะหยุดที่สระทุกครั้งนะคะ สระโอ สระเอ สระเอ แล้วก็มีเสียงเฮออย่าลืมนะคะ เสียงเฮอลงท้าย ก็จะเป็น tu es professeur tu es professeur เธอคือครูนะคะ เธอคือครู เธอคืออาจารย์นะคะ ต่อไปข้อ2นะคะ Elle Elle est étudiante. Étudiante. Elle est เราก็เชื่อมเสียงได้เป็น Elle est étudiante. Elle est étudiante. หล่อนเป็นนักศึกษานะคะ ข้อ 3 นะคะ Elle est française. Elle est française. หล่อนเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ ต่อไป nous นะคะ ข้อ 4 Nous sommes contentes. Nous sommes contentes. พวกเราดีใจนะคะ พวกเราดีใจ พวกเราแฮปปี้ ต่อไปข้อ 5 นะคะ Ils sont canadiens. Ils sont canadiens. พวกเขาเป็นคนแคนาดานะคะ เป็นคนแคนาเดียน ข้อ 6 นะคะ Je suis suisse. Je suis suisse. ฉันเป็นคนสวิสนะคะ ฉันเป็นคนสวิส ข้อ 7 นะคะ Tu es chanteur. Tu es chanteur. เธอคือนักร้องนะคะ chanteur นักร้อง ข้อ 8 นะคะ Il est informaticien. Il est informaticien นะคะ Il est informaticien เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไปข้อ 9 นะคะ Elles sont françaises. Elles sont françaises. พวกหล่อนเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ ต่อไปข้อ 10 Vous êtes américain. Vous êtes américain. คุณเป็นชาวอเมริกันนะคะ ต่อไป exercice ที่ 3 นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องในพารากราฟหนึ่งเลยนะคะ เรามาลองเรามาทำกันทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยแปลนะคะ Je suis contente de te connaître. Tu es le voisin de Bernard, n'est-ce pas? Vous êtes amis aussi. Tu sais, nous sommes dans la même classe. Nos professeurs et ขอโทษค่ะ เป็นอันนี้เป็นพหูพจน์นะคะ ก็จะเป็น Nos professeurs sont sympas, mais exigeants. Ma copine, c'est Pauline. Elle est aussi l'amie de Bernard. Il est sympa, hein? เรามาแปลนะคะ Je suis content de te connaître. ฉันรู้สึกดีใจที่ได้รู้จักกับเธอนะคะ connaître ก็คือรู้จัก content ก็คือดีใจนะคะ Tu es le voisin de Bernard, n'est-ce pas? เธอก็คือ voisin คือลูกเพื่อนบ้านนะคะ เธอเป็นเพื่อนบ้านของ Bernard n'est-ce pas แปลว่าใช่หรือไม่ เรา n'est-ce pas มาลงท้ายกับประโยคบอกเล่าธรรมดา จะกลายเป็นคำถามว่าใช่หรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ Tu es le voisin de Bernard, n'est-ce pas? ก็คือเธอคือเพื่อนบ้านของ Bernard ใช่หรือไม่ Vous êtes amis aussi? แล้วคุณก็ยังเป็นเพื่อนกันอีกด้วยใช่ไหม Vous êtes amis หมายถึงคุณเป็นเพื่อนกันนะคะ คุณยังเป็นเพื่อนกันด้วยใช่ไหม Tu sais Tu sais ก็คือเธอรู้ เธอรู้ไหมอะไรเงี้ย Tu sais, nous sommes dans la même classe. เธอรู้ไหมว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในห้องเดียวกันห้องเรียนเดียวกันนะคะ La même หมายถึง the same นะคะ ก็คือห้องเดียวกัน classe คือห้องเรียน ก็คืออยู่ในห้องเรียนเดียวกันนะคะ Nos professeurs sont sympas. อาจารย์ของพวกเราหรือครูของพวกเราเนี่ย เขา sympa ก็คือ friendly หรือใจดี คนเป็นคนดี คนใจดีอะไรประมาณนั้นนะคะ Mais exigeant mais แต่ว่า mais แปลว่า but แต่ว่านะคะ exigeant หมายถึง ในที่นี้จะหมายถึงจริงๆมันคือการเรียกร้อง แต่ในที่นี้หมายถึงเขาเป็นคน อาจจะประมาณเอาแต่ใจ เรียกร้องจะเอานู่นเอานี่ให้ได้ ก็คือเอาแต่ใจประมาณนั้นนะคะ Ma copine c'est Pauline. Ma copine ก็คือเพื่อนรักของฉันนะคะ Copine คือเพื่อนรักเพื่อนสนิทเพื่อนซี้นะคะ เพื่อนรักของฉัน c'est Pauline ก็คือ Pauline Elle est aussi l'amie de Bernard. หล่อนก็ยังได้เป็นเพื่อนกับแบร์นาด้วยนะ aussi นะคะ Il est sympa เขาช่างเป็นคนใจดี เป็นคนดีจังเลยใช่ไหมเนอะอะไรประมาณนั้นในภาษาฝรั่งเศสก็จะประมาณว่าเนอะในภาษาไทยเรานะคะ ต่อไปนะคะเป็น exercice ที่ 3 เรามาดูกันนะคะ เขาให้เราจับคู่นะคะ จับคู่ เขาให้ตัวอย่างมาแล้ว Fais correspondant ก็คือการจับคู่นะคะ เขาให้ตัวอย่างมาก็คือ J'ai 12 ans ฉันอายุ 12 ปีนะคะ ปีเนี่ยคำนี้แปลว่าปีที่เอามาใช้สำหรับปริมาณนับจำนวนปีนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นฉันอายุขวบเดียว ก็จะเป็น j'ai un an. Un an จะไม่มีการเติม s นะคะ จะไม่มีการเติม s เพราะถือว่าเป็น1 un แปลว่า 1 ใช่ไหมคะ ก็คือ 1 ขวบ 1 ขวบก็คือยังเป็นเอกพจน์อยู่ ตั้งแต่ 2 ขวบขึ้นไปถึงจะมีการเติม s ที่ an นะคะ ที่แปลว่าปีนะคะเรามาทำกันต่อเลยนะคะ ต่อไป vous เวลาทำเนี่ยเราก็จะมาดูว่าอะไรที่ใช้กับ vous ได้ verbe être กับ avoir เขาผสมกันหรือเปล่าถ้า verbe être ก็จะเป็น vous êtes ถูกไหมคะ vous êtes แต่ถ้าเป็น avoir ก็จะเป็น vous avez เราก็มาดูกันว่าในนี้มีไหมมี avez มีไหมคะ verbe être ไม่มี เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็น vous êtes ก็กลายเป็น vous avez นะคะ Vous avez un chat Vous avez โทษค่ะ Vous avez un chat คุณมีแมวหนึ่งตัวนะคะ un chat แปลว่าแมวนะคะ แมวตัวหนึ่ง ต่อไป tu นะคะ tu เราใช้ได้ก็คืออะไรเอ่ย tu es กับ tu es กับ tu as ถูกไหมคะ เราก็มาดูซิว่ามีอันไหนบ้างes ไม่มี เมื่อ es ไม่มีก็ต้องเป็น as ทีนี้ as มีอยู่2ข้อก็คือข้อนี้กับข้อนี้ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายนะคะ ก็ลองมาดูว่าแปลกันได้ไหมอ่ะ ถ้าจะบอกว่า ถ้าเราเลือก Tu as des CD เธอมีแผ่นดิสแผ่นซีดีนะคะ กับ Tu as une guitare เธอมีกีตาร์หนึ่งตัวหนึ่งก็ใช้ได้ทั้งคู่อ่านทีนี้ครูแพทจะลองใช้ตัวนี้ดูนะคะ เป็น Tu as des CD เธอมีแผ่นซีดีนะคะ ต่อไป nous nous ก็จะมี avons กับ nous sommes ใช่ไหมคะ เราก็มาดูว่ามีมั่งไหมอะ sommes ไม่มีก็มีแต่ avons เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นข้อนี้แน่นอนนะคะ เวลาเราทำข้อสอบเราจะต้องกำจัดออกไปก่อนนะคะกำจัดไอ้ที่ไม่ใช่ออกไปก่อน แล้วก็เหลือตัวที่ใช่เก็บไว้เลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น nous nous avons faim nous avons faim พวกเราหิวนะคะ พวกเราหิว ถ้าเป็น j'ai ถ้าเป็น je ก็จะกลายเป็น j'ai j'ai faim ฉันหิวนะคะ ต่อไป Simone Simone เป็นชื่อผู้หญิง เพราะฉะนั้น Simone จะต้องมีสองอันก็คือ un vélo หรือต่อไปซิมอนซิมอนนะคะซิมอนก็มี ถ้าเราไม่รู้จะใช้อะไรเราจะต้องไปผันคำนามหรือว่าชื่อเฉพาะนั้นให้เป็นสรรพนามก่อนนะคะซิมอนเป็นผู้ชายก็จะมีค่าเท่ากับ il เนาะ เพราะฉะนั้น ก็เลยเป็น il ถ้าไม่ a ก็ a a ไม่มีก็ต้องเป็น a เพราะฉะนั้นก็จะเป็น Simone a des amis Simone a des amis ซิมอนมีเพื่อนเยอะแยะ มีเพื่อนมากมายหลายคนนะคะ ต่อไปซิมอน et André ซิมอน et André อันนี้มีสองคน เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น ils s ils s เนาะils s ก็จะเป็น ils ont หรือ ils sont ถูกไหมคะ เราก็มาดูกันsont ไม่มีก็มีแค่ ont เพราะฉะนั้นก็เป็น Simone et André Sont un chien. Simone et André ont ขอโทษค่ะ Simone et André ont un chien. ซิมอนกับอองเดรมีหมาตัวหนึ่งนะคะ ต่อไป tu ก็จะเป็น Tu as une guitare. เธอมีกีตาร์ตัวหนึ่ง ต่อไป il a un vélo. Il a un vélo. เขามีจักรยานคันหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็น exercice ที่ 4 exercice ที่ 4 Complétez les phrases suivantes avec les verbes avoir. อันนี้ให้เรามาผัน verbe เติมคำให้เต็ม ด้วยการใช้ verbe avoir นะคะ เรามาดูกันนะคะ Robert Robert มีค่าเท่ากับอะไรคะ ก็จะเป็น il ผู้ชายคนเดียวเนาะ ก็เป็น il a ก็เป็น Robert a une belle guitare ก็คือ Robert มีกีตาร์ที่สวยงามอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อ B นะคะ Simone Simone เป็นเขาผู้ชายคนเดียวก็จะเป็น il Simone a โอ้เมื่อกี้คุณแพทย์อ่านไม่ครบอยู่เนาะ ขออีกทีนะคะ Simone a des amis intéressants. Simone a des amis intéressants ก็คือ Simone มีเพื่อนที่น่าสนใจอยู่หลายคนนะคะ ต่อไปข้อ C นะคะ Il S ก็จะเป็น Ils ont des profs sympas. Ils ont des profs sympas. พวกเขามีครูที่ใจดี ครูที่ friendly ครูที่ดีนะคะ ต่อไปข้อ D นะคะ ก็จะเป็น J'ai beaucoup d'amis. J'ai beaucoup d'amis. คำว่า beaucoup de เนี่ยแปลว่ามากนะคะ มาก J'ai beaucoup d'amis ฉันมีเพื่อนมากมายหลายคนนะคะ ต่อไปข้อ E Tu as un vélo très rapide. Tu as un vélo très rapide. เธอมีจักรยานที่เร็วมากนะคะ rapide แปลว่าเร็วเอ้ยแปลว่าเร็ว เพราะนั้น très แปลว่ามากเหมือนกัน beaucoup ก็มาก très ก็มาก แต่ในคลิปนี้เราจะยังไม่พูดถึงเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้น tu as un vélo très rapide. เธอมีรถจักรยานที่เร็วมากเลย ต่อไปนะคะข้อ F Nous avons des disques. พวกเรามีแผ่นดิสแผ่นซีดีเยอะแยะนะคะ des disques ต่อไปข้อ G นะคะ Vous avez un lecteur de CD. Vous avez un lecteur de CD. คุณมี un lecteur หมาย de CD หมายถึงเครื่องเล่นแผ่นเสียงเครื่องเล่นซีดีนะคะ ต่อไปข้อ H Tu Tu as un livre de français เป็นประโยคคำถามก็จะขึ้นเสียงสูงเป็น Tu as un livre de français เธอมีหนังสือภาษาฝรั่งเศสหรือเปล่า เธอมีหนังสือภาษาฝรั่งเศสไหม ต่อไปข้อ E นะคะ il เพราะฉะนั้น il ครูแพทเขียนไม่สวยเลยคราวนี้ขอเขียนใหม่นะคะ ก็เป็น ils ont des blousons super ils ont des blousons super พวกเขามีเสื้อแจ็คเก็ตสุดยอดเลย super ก็คือ super สุดยอดนะคะ blouson ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ข้อต่อไปข้อ L ma sœur ma sœur ก็คือน้องสาวหรือพี่สาวของฉันก็จะมีค่าเท่ากับ elle ก็จะเป็น ma sœur a cours d'anglais ma sœur a cours d'anglais น้องสาวหรือพี่สาวของฉันมี period ภาษาอังกฤษนะคะ มีการเรียนภาษาอังกฤษ ต่อไปข้อ 5 นะคะ exercice ที่ 5 Choisis la forme correcte ให้เลือกกับสิ่งข้อความที่เขาให้มาแล้วเนี่ยให้เลือกตัวที่ถูกต้องนะคะ ข้อ A นะคะ ข้อ R นะคะ Mon ami มีค่าเท่ากับอะไรคะ il ก็จะเป็น Mon ami a une belle maison เพื่อนของฉันมีบ้านที่สวยหลังหนึ่งนะคะ belle สวย maison บ้านนะคะ ข้อ B Quel âge as-tu Quel âge as-tu เธอมีอายุเท่าไหร่นะคะ ข้อ C J'ai cours du lundi au samedi J'ai cours du lundi au samedi ฉันมีคอร์สมี period เรียนตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะ du lundi จากวันจันทร์ au samedi ถึงวันเสาร์นะคะ ต่อไปข้อ D นะคะ Vous avez un stylo bleu Vous avez un stylo bleu คุณมีปากกาสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ ต่อไป Tu as une grande famille ต่อไปนะคะ Je ก็เป็น Je suis très content Je suis très content ฉันดีใจมากนะคะ ฉันดีใจมาก ต่อไป Tu นะคะ ข้อ G Tu as presque 30 ans presque แปลว่าเกือบจะนะคะ almost เธอมีอายุเกือบจะ 30 ปีแล้วนะ อยากจามค่ะ ต่อไป âge J'ai le temps J'ai le temps ฉันมีเวลานะคะ temps แปลว่าเวลา ฉันมีเวลา ข้อ E นะคะ Il y a des clés sur la table Il y a แปลว่ามีเหมือนกันนะคะ แต่เป็นการมีที่ไม่มีประธานนะคะ มีบอกเล่า เพราะนั้น Il y a des clés sur la table มันมีกุญแจหลายดอกวางอยู่ไว้บนโต๊ะนะ ต่อไปนะคะข้อ J C'est une catastrophe C'est une มันจะเชื่อมเสียงนะคะ C'est une catastrophe ก็คือภัยพิบัตินะคะ มันคือภัยพิบัตินะคะ ต่อไปข้อ K นะคะ Vous avez le téléphone คุณมีโทรศัพท์ไหม ต่อไปนะคะข้อ L Tu es tu es จริงๆต้องเป็น tu n'es นะคะ Tu n'es pas fatigué Tu n'es pas fatigué เธอไม่เหนื่อยหรอ fatigué คือเหนื่อยนะคะ ต่อไป exercice สุดท้าย exercice ที่ 6 นะคะ Complète avec le verbe être ou avoir อันนี้คือให้เติมคำด้วย verbe être หรือ avoir นี้จะเป็นผสมนะคะ ข้อ R นะคะ Je suis désolée ฉันเสียใจนะคะ ฉันขอโทษ ฉันเสียใจ เหมือนกับคำว่า I'm sorry ในภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไปข้อ B นะคะ Le bébé pleure Le bébé pleure pleure มาจาก verbe pleurer แปลว่าร้องไห้นะคะงั้นเด็กๆเด็กทารกเด็กน้อยร้องไห้นะคะ Il a faim Il a faim เพราะว่าเขาหิวนะคะ เขาหิว ต่อไปข้อ C นะคะ Les enfants sont contents Les enfants sont contents เด็กๆ Les enfants แปลว่าลูกๆก็ได้ เด็กๆก็ได้นะคะ เด็กๆเขาดีใจ เขาดีใจนะคะ เขามีความสุข ต่อไปข้อ D นะคะ Elle Elle est française Elle est française หล่อนเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ ต่อไปข้อ E นะคะ Martine Martine a un stylo Waterman Martine a un stylo Waterman Martine มีปากกา Waterman นะคะ ต่อไปข้อ F ค่ะ Vous Vous êtes sympathique คุณเป็นคนใจดีค่ะ คุณเป็นคน friendly คุณเป็นคนดีนะคะ ต่อไปข้อ G Nous Nous avons cours de français le lundi พวกเรามีคอร์สเรียนภาษาฝรั่งเศสวันจันทร์นะคะ ต่อไปข้อ H นะคะ On ต่อไปก็จะเป็นข้อ H พูดไปหรือยังเมื่อกี้ รู้สึกว่าเหมือนจะง่วงนอนแล้วนะคะเนี่ย อ่ะ รีบๆดีกว่าเนาะ On est portugais ก็คือพวกเราเป็นคน โปรตุเกสนะคะโปรตุเกส Tu ต่อไปก็ e tu Tu es à l'école Tu es à l'école ก็คือเธออยู่ที่โรงเรียนนะคะ ต่อไปข้อ J นะคะ Sophie Sophie ก็จะเป็น Sophie est grande Sophie est grande Sophie ตัวสูงนะคะ ตัวสูงหรือตัวใหญ่ก็ได้นะคะ ต่อไปข้อ K Tu Tu as une règle à me prêter Tu as une règle à me prêter เธอมีไม้บรรทัดให้ฉันยืมไหมอ่ะ à me prêter คือให้ฉันยืมนะคะ เธอมีไม้บรรทัดให้ฉันยืมไหม ต่อไปข้อ L ข้อสุดท้ายนะคะ René René ก็คือ il เนาะ René a une belle moto René a une belle moto René มีมอเตอร์ไซค์ที่สวยงามอยู่คันหนึ่งนะคะ อ่ะ เอาละค่ะ ลองเช็คดูนะคะ ลองให้คะแนนตัวเองดูสิคะว่าตัวเองได้กี่คะแนน เนาะ ถ้าได้เยอะก็เยี่ยมมากนะคะ ก็ทวนทวนดูอีกนิดนึงก็ดีนะคะ ถ้าเกิดได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเพิ่งจะทำครั้งแรก ก็หัดทำฝึกทำอาจจะลบแล้วทำใหม่ก็ได้นะคะ จนกว่าเราจะคล่องนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ครูแพทต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเที่ยงคืน 6 นาทีแล้ว คลิปตัวนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครูแพทจะโพสต์ตอนเช้านะคะสำหรับวันนี้ครูแพทลาไปก่อนนะคะ Bonne nuit ราตรีสวัสดิ์ Au revoir สวัสดีค่ะ